เตรียมรับข่าวดีนะคะ การสวดภาวนาของคุณไม่ได้สูญเปล่าคุณเห็นไหมคะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ วิญญาณ สัมภเวสี หรือเจ้าที่เจ้าทาง หรือเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เขาได้รับอานิสงส์แห่งการสวดภาวนาของเรานะคะ เนี่ยเห็นไหม บุญที่สร้างบุญที่ทำมันส่งผลนะคะ นะ มันจะสิ้นสุดความคลุมเครือและนะ เห็นไหม มรดกตกทอด จะเรียกได้ว่ากรรมดีที่เราได้สร้างก็ได้นะคะ ที่สวดภาวนา ตั้งจิตอธิษฐานทำบุญด้วยรูปแบบใดๆก็ดี บุญนี้ส่งผลนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ชีวิตคุณลำบากขัดสนนะ เหมือนเจ้ากรรมนายเวรมาเบียดเบียนเห็นไหมคะ ไพ่มันขึ้นแบบโอ๊ยเจ็บแต่จบไม่เห็นทางออกขึ้นจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ขึ้นมาแบบหนักๆเต็มไปหมดเลย เนี่ยความคลุมเครือสุดท้ายนะคะ กรรมดีส่งผลตามนี้เลยนะคะ พิมพ์สิบ สิบ สิบ รับพลังงานบวกๆค่ะ